OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ วันนี้คุณจะได้พบกับมายากลง่ายๆ แต่โคตรเจ๋งอ่ะที่บอกได้เลยว่าคุณเองก็สามารถเล่นได้ และไม่ว่าจะเอาไปเล่นโชว์เพื่อน หรือไปอวดใครๆ ก็บอกได้เลยว่างานนี้มีอึ้งทึ่งเสียว
OKyouLIKEs.
10.
อันดับที่ 10 หัวนิ้วโป้งขาด กับมายากลที่เรียกได้ว่าเล่นง่ายสุดๆ ไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่มือเปล่าๆอย่างเดียวก็เล่นได้ ที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ชมและได้เล่นกันมาบ้างละ ผมเองนี่ก็เคยเล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ครั้งแรกที่ได้เห็นนี่ก็งงมากเลยนะ ว่าเอ๊ะทำได้ยังไง นิ้วขาดแล้วเอามาต่อได้ ก็ง่ายๆเลย แค่ทำมือข้างซ้าย งอหัวแม่โป้งไว้อย่าให้ใครเห็น แล้วก็เอาหัวแม่โป้งของมือขวามาต่อกัน แล้วก็ดึงเข้าดึงออก แค่นี้ก็เรียบร้อย
9.
อันดับที่ 9 แท่งเหล็กงอได้ กลต่อไปนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงแท่งเหล็กขนาดเล็กที่ดูตรงและแข็งแรงแท่งหนึ่ง แล้วผู้แสดงก็พยายามเหมือนกับว่ากำลังเพ่งกระแสจิตไปที่แท่งเหล็ก จากนั้นมันก็จะค่อยๆเริ่มงอลงมาทีละนิดทีละนิด โอ้ มันช่างน่าอัศจรรย์เสียจริงๆ และความลับนั้นก็คือ เขาจะใช้คลิปหนีบกระดาษง้างมันออกมาให้เป็นเส้นตรง แต่ก็จะมีส่วนที่งออยู่ ซึ่งเขาจะใช้มุมกล้องหลอกตาคนดูให้เห็นว่านี่เหล็กตรงๆนะ แล้วเขาก็จะค่อยๆหมุนแท่งเหล็กลงมาด้านล่างช้าๆ แค่นี้เป็นอันจบข่าว
8.
อันดับที่ 8 แหวนเปลี่ยนนิ้ว กับมายากลนี้ที่จะทำให้คุณต้องอึ้งด้วยการเปลี่ยนแหวนจากนิ้วหนึ่งย้ายไปอีกนิ้วหนึ่งด้วยความรวดเร็ว เอาเตรียมตัว จับตามองให้ดี อึ๊บ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อึ๊บ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นอะไรไหม ความลับนั้นก็ไม่มีอะไรยากเลย แค่เอาแหวนใส่ไว้ที่นิ้วกลาง ในครั้งแรกเราจะโชว์ให้เห็นนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ซึ่งแหวนจะอยู่ทางด้านขวาจากนั้นก็เปลี่ยนนิ้วด้วยความรวดเร็ว เป็นนิ้วกลางกับนิ้วนาง แหวนก็จะย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายทันที โอ้ เล่นง่ายจริงๆ
7.
อันดับที่ 7 มือแม่เหล็ก นี่คือมายากลที่จะทำให้คุณต้องอึ้งกับมือที่สามารถดูดจับมีดที่เป็นโลหะไว้ได้อย่างกับแมกนีโตในภาพยนตร์เรื่อง X-Men ไม่มีผิดเลย เอาลองดูกันอีกรอบเป็นยังไงเล่าสุดยอดมาก ซึ่งความเป็นจริงนั้นก็ง่ายมากๆไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแค่คุณใช้มืออีกข้างหนึ่งที่ซ่อนนิ้วชี้เอาไว้และใช้นิ้วนั้นกดมีดเอาไว้ให้แน่นจากนั้นสักพักก็ค่อยปล่อยมีดให้ร่วงลงมาและก็พยายามกดมือให้ต่ำๆไว้ด้วยนะครับระวังคนจะเห็นแค่นี้เองแหละเล่นง่ายไหมล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า
6.
อันดับที่ 6 มะเขือลอยได้ กลต่อไปนี้คือการแสดงการใช้พลังจิตสั่งให้ผลของมะเขือม่วงนี้ลอยได้แต่สำหรับผู้ที่จะนำไปเล่นก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้มะเขือม่วงก็ได้นะครับอาจจะใช้เป็นลูกแอปเปิลหรือส้มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พอจะหาได้เห็นไหมล่ะครับเพียงแค่คุณเพ่งกระแสจิตสั่งให้มันลอยมันก็จะลอยได้อย่างที่คุณต้องการเลย และความลับนั้นน่ะเหรอก็สุดแสนจะโคตรง่ายเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่เจาะรูมันเข้าไปให้มีขนาดพอให้เอานิ้วโป้งยัดใส่ลงไปได้แค่นั้นก็เป็นพอแล้วอย่าท่องคาถาแรงนักล่ะครับเดี๋ยวมันจะบินหายไปซะล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
5.
อันดับที่ 5 พลาสติกมีชีวิต กับมายากลนี้ที่จะแสดงให้เห็นถึงแผ่นพลาสติกที่เหมือนต้องมนและสามารถขยับไปมาตามคำสั่งหรือว่าจะเอียงซ้ายขวาหลบหนีมือของเราได้ด้วยโอ้ทำได้ยังไงกันเนี่ยหรือว่าเขาเลี้ยงกุมารทองเอาไว้หรือเปล่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคงไม่ใช่หรอกครับ ซึ่งวิธีการเล่นนั้นก็คือให้ไปหาถุงซิปขนาดใหญ่มานะครับแล้วก็ตัดมันออกให้เหลือแต่ด้านบนตัดด้านข้างมันออกไปด้านหนึ่งติดซิปให้แน่นแล้วเราก็จับด้านข้างที่เราตัดออกไปนั่นแหละครับและใช้นิ้วโป้งคอยขยับดึงขึ้นลงเห็นไหมแค่นี้เองไม่ยากเลย
4.
อันดับที่ 4 ลูกบอลหายไป นี่คือกลที่จะเสกลูกเทนนิสที่ตั้งอยู่บนโต๊ะให้หายไป เริ่มต้นเขาจะเอาเหรียญมาวางไว้บนโต๊ะ จากนั้นเขาก็จะนำลูกเทนนิสมาวางไว้บนเหรียญและนำกระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่มาคลุมไว้2แผ่น จากนั้นก็นำลูกบอลที่คลุมด้วยกระดาษออกเพื่อให้เห็นว่าเหรียญยังอยู่นำกระดาษมาคลุมอีก1แผ่นและทำเช่นเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ปังลูกบอลหายไปแล้วว้าวมันหายไปตอนไหนเนี่ยสังเกตกันทันหรือเปล่า และความลับก็คือในตอนที่นำกระดาษมาคลุมครั้งที่2เราก็จะต้องบอกให้ผู้ชมจ้องเหรียญไว้ให้ดีนะว่ายังอยู่หรือเปล่าทีนี้เมื่อทุกคนมัวแต่มองเหรียญเราก็จะสามารถดึงลูกบอลออกมาปล่อยไว้ที่ด้านนอกโต๊ะได้เลยซึ่งกระดาษก็ยังคงรูปทรงของลูกเทนนิสไว้อยู่ทั้งๆที่มันได้หายไปแล้ว
3.
อันดับที่3พลังควันออกนิ้ว และมายากลอันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นการโชว์กำลังภายในเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพียงแค่คุณค่อยๆวนนิ้วไปเรื่อยๆวนไปวนไปจะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดจากนั้นก็จะมีควันลอยขึ้นมาเท่านั้นเองโอ้แม่เจ้าสุดยอดจุงเบยทำได้อย่างไรเนี่ย ซึ่งความลับนั้นก็อยู่ตรงนี้เองให้เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1. ไม้ขีดไฟ 1 กล่องยี่ห้ออะไรก็ได้ 2. กรรไกร 3. จานใบเล็ก 1 ใบ เริ่มต้นโดยเราจะใช้กรรไกรตัดข้างกล่องไม้ขีดที่มีฟอสฟอรัสแดงติดอยู่นำออกมาลอกกระดาษออกให้เหลือแต่แผ่นฟอสฟอรัสเท่านั้นพับครึ่งและให้ด้านที่เป็นกระดาษสีขาวอยู่ด้านนอกนำวางลงในจานซึ่งขอแนะนำว่าให้เป็นจานกระเบื้องนะครับเพราะว่าจะไม่เป็นอันตรายจากนั้นก็จุดไฟเผาจนกระดาษไหม้หมดกลายเป็นสีดำแล้วคุณก็จะพบกับคราบหลงเหลือของเขม่าสีดำที่เป็นผงๆนั่นแหละครับเอามาเลยบี้บี้วนๆถูๆมันเข้าไปเดี๋ยวควันก็ลุกเองแหละจ้า
2.
อันดับที่2แบงค์ทะลุจอ และมายากลต่อไปนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ฟรุ้งฟริ้งมากใครเห็นก็คงจะต้องอึ้งกันเลยทีเดียวกับการดึงแบงค์20 บาทออกมาจากโทรศัพท์ iPhone ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก channel ของ Thada Rubik มาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งความลับนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คงจะอยู่ที่แอปของ iPhone ตัวนี้ที่มีชื่อว่า Card to Phone ซึ่งแอปนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ฟรีนะครับ ซึ่งเมื่อติดตั้งแอปแล้วคุณก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการแบงค์อะไรที่มีตั้งแต่แบงค์พันไปจนถึงแบงค์20และเพื่อความเนียนคุณก็จะต้องเลือกภาพพื้นหลังโดยการแคปที่หน้าจอปัจจุบันทีนี้พอเวลาขยับแบงค์ไปมามันจะได้สมจริงหน่อยแล้วคุณก็เตรียมแบงค์20ของจริงที่พับไว้เหมือนตามรูปซ่อนมันไว้ด้านหลังโทรศัพท์จากนั้นก็ดึงฟึบออกมาแล้วจ้าสุดยอด
One.
และนี่ก็คืออันดับที่1นิ้วทะลุแบงค์ กลนี้เราจะใช้แบงค์ธนบัตรแบบทั่วไปอะไรก็ได้ตามชอบจากนั้นใช้นิ้วชี้มือขวาจิ้มลงไปที่กึ่งกลางแบงค์แล้วพับครึ่งและก็ออกแรงแทงให้ทะลุแบงค์แล้วก็รูดนิ้วออกมาด้วยความเร็วเหมือนกับว่าจะให้แบงค์นั้นขาดออกจากกันแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแบงค์นั้นยังคงอยู่ดีทุกอย่าง ซึ่งความลับนั้นก็คือในขณะที่ทุกคนคิดว่าเราเอานิ้วชี้ไว้ที่ตรงกลางแบงค์แล้วแทงลงมานั้นมันโกหกทั้งสิ้นแต่เราจะแอบเอานิ้วกลางโผล่ออกมาแทนก็แค่นั้นแหละครับพอเวลารูดออกมาเราก็กลับมาโชว์เป็นนิ้วชี้เหมือนเดิมเนียนไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าลองฝึกกันดูนะครับทุกท่าน เสียใจไม่ว่าแต่อย่าทำให้เสียความรู้สึกเพราะถึงแม้คุณจะสำนึกแต่ความรู้สึกมันซ่อมไม่ได้ คุยกันท้ายคลิป คุยกันท้ายคลิปวันนี้นะครับพี่ก็จะพาไปรู้จักกับเด็กไทยคนเก่งคนนี้นะครับที่เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการฝึกมายากลจนเก่งนะครับจนสามารถรับงานแสดงได้และปัจจุบันนี้เขาก็ยังเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนมายากลอีกด้วยนะครับโอ้และคงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเขาคนนี้เลยราชศักดิ์กลิ่นหอมหรือเพชรเมจิกนั่นเองนะครับเรียกว่าเขาชื่นชอบนะครับฝึกกันมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับจนโตมานี่โอ้โหใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมายากลนะแล้วก็ได้เป็นสมใจนะครับเรียกว่ามีความฝันนะแล้วก็ลงมือทำจนสุดท้ายก็สำเร็จอย่างที่ฝันนะครับเรียกว่าเก่งมากๆเลยอายุยังน้อยๆอยู่เลยนะครับเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนมายากลแล้วนะครับก็เรียกว่าโอ้โหน่าชื่นชมจริงๆ
สวัสดีครับ ผมเพชรเมจิกนะครับ ก็ขอสวัสดีกับ FC ของ OKyouLIKEs ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง OKyouLIKEs นะครับ ก็ขอบอกเลยครับว่าต้องรีบกดนะครับ กด Subscribe เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครครับที่ชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับมายากลนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กับช่องผมไว้ด้วยนะครับ ก็เข้า YouTube นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าเพชรเมจิกครับ มีคลิปมายากลมากมายคลิปสนุกสนานนะครับ ใครอยากดูครับรีบเข้ามาครับ แล้วเจอกัน
และนี่แหละครับเพชรเมจิกโหสุดยอดไหมเก่งเนาะก็เรียกว่าถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่มีความฝันมีแรงบันดาลใจนะครับจงลงมือทำมันนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปท้อมันเนี่ยดูอย่างน้องเพชรนี่เป็นตัวอย่างเลยนะครับเห็นไหม และพี่ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้เช่นกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ จบแล้วจ้าสนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่